ວຽກປະຈຳວັນຂອງນາງເອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ.
ควัน
ມາເບິ່ງວຽກປະຈຳວັນຂອງນາງເອກ ແຕ່ລະມື້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເນາະ. ເຮັດຫຍັງ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າ.
ດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ຫົວກະຊິຍອງໆ.
ຫາກະຕື່ນແຕ່ນອນບໍ? ດັງລະຫວາ ດັງລະຫວາ ກຳລັງດັງ ກຳລັງດັງໄຟພີ່ນ້ອງ.
ຈົນຕິດ ດັງລະຫວາ ດັງລະຫວາ. ຄວັນ ຄວັນ.
ຕອນນີ້ກຳລັງເສີຂ້າວພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິໜຶ້ງເຂົ້າ ກຳລັງເສີເຂົ້າໃສ່ຫວດ. ໂຕ ຄືໜຶ້ງຫຼາຍແທ້.
ຈ້ະ.
ແຕ່ລະມື້ຫຼາຍສ່ຳນີ້ໂຍ.
ເຕັມຫວດ ເອີ ເຕັມມວຍ.
ສ່ຳນີ້ຄືເກົ່າ. ເຮັດຫຍັງບາດນີ້?
ຈົກເຂົ້າເຢັນ.
ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ນ້ຳອີກ.
ໂຕກິນເບິດກະອຸ່ນໃສ່.
ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໃຫ້ເຕັມຫວດ ຊິເຮັດແນວໃດພີ່ນ້ອງ? ປາດໂທ້ ສວດຫວດເລີຍບາດນີ້. ເຕັມຫວດໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພ.
ບໍ່ເຕັມກໍບໍ່ອີ່ມ.
ກິນຈັກຄົນ? ກິນຫ້າຄົນພີ່ນ້ອງ.
ກິນສາມຄາບ.
ຫ້າຄົນ.
ກິນສອງຄາບ.
ຊຶບໃສ່ຫວດ.
ปิดไว้
ฝาปิดไว้พี่น้อง สุกพุ่นแหละจั่งมาซอยพี่น้องเอ้ย
หัว
ตอนนี้กำลังสิรดสวนเนาะพี่น้อง
ป้าบัวพี่หน่อย
แนะนำดูมีหยังแหน่ผักในสวน
อันที่นางเอกพวกอยู่ในมักเลนพี่น้อง
เล่นหรือว่ามะเขือเทศเนาะพี่น้อง
ยังไงผักหอมเปาะ
ผักหอมพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกาด
ผักชี
ผักชี ผักชีลาว
โอ้ยลืมไปหดทางฝุ่นก่อน มันเปื้อน
อันนั้นเด้ นั่นน้อยๆนะ
สลัด
ผักสลัดพี่น้อง
มันมีบองปลูก
อันน่ะผักหยังอันนั้นน่ะ
ผักหอมบัว
ผักหอมบัวพี่น้องเอ้ย ต้นมะเขือก็มันหนักมากพี่น้อง เซไปเลย <laughs>
หมากเบี้ยวกับเช
เป็นหมากน้อยๆหมากเดียวเลยสองหมากเซเลยพี่น้องเอ้ย มันหนักหมากแฮง ผักหอมบัว ยังหากะติดอันนี้เป็นดอกผักหอมบัวนานนี่ ผักบัวเลยว่ะ
บัวเลยบ่อยากงามเนาะ
อันนี้สิเป็นกระเทียมพี่น้อง สองสามนานนี่ สองสามนานหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็แม่นกระเทียม
หดซับหนาซับหลัง
นานแล้วบัวก็พอแล้วหดแล้ววานนี่ มามื้อหดพู้น ปกตินะ
แต่มื้อนี้
แต่มื้อนี้อยากมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืม กระทืบไลค์ให้ฮอด100ไลค์
ซีนประจำวัน
แล้วก็ กดติดตามนำ
มักถั่วอิหยัง
มักถั่วนั่นน่ะ เบี้ยมักถั่วหากับปลูกหากับเอางอกพี่น้องเอ้ย ถั่วพุ่มได้นะ ปลูกบ่หลายพี่น้อง 3-4 ขุม เพราะว่าพื้นที่ของเรามันน้อย ปลูกพอได้กินซื่อๆจักสิได้กินหรือบ่
เดี๋ยวนี้ โอ้โห ที่อีหลีนี่ก็ได้
กระเทียมนะ
จนสิขึ้นบ่ได้ มาเคลียร์ก็ขับไหม มันเซ่เลย ถูกทราบเป็นมาหนึ่งขาวโคตรพัก
กิจกรรมประจำวัน เวียกงานประจำวันพี่น้อง
ยามแลง
แล้วบ่บัดนี้ เฮ้อันนี้ก็หดโลด
ยังมายำมาเย็น
สวนครัวพี่น้องเอ้ย มีหัวตะไคร้หัวสิไคร้ หัวข่า
มะเขือ
ต้นมะเขือ แล้วก็ผักอิหยังนี่บ่งามดอกพี่น้องเอ้ยผักกะ
พักยังไง พักอันนี้
ผักนางตูผักใบแมงลัก <laughs> ใบ แล้วผักอันขะแยะพี่น้องใส่แกงหน่อไม้หอมพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักอันหอมเปรย์ ฝรั่ง
พร้อมไปเรื่อยๆ
หอมใบเลื่อยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นอันมังกรพี่น้อง หาก็ได้2 ปีพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เป็นหมากซ้ำเดี๋ยวนี้ก็มีหมากถั่วนะปลูกหะไปแถวมันนี่พี่น้อง
นี่ เอาตัวบอกกันนี่
เพราะพื้นที่มันน้อย ป้าแต่คือออกดีแต่คุมน้อยๆคุมนี่เนาะ แต่เป็นจีมๆอยู่เบี้ยพี่น้อง
ใช่ลาย มาคุ้มใหญ่ๆตัวนี้พอ
<laughs>
น้อย
คุมใหญ่ตัวนี้พัดออกบ่หลายนะ ต้นมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย ต้นมะละกอมะฮุ่ง บ่เห็น มะฮุ่งพี่น้องเอ้ยมะละกอ หมากบ่ใหญ่ดอก แต่ก็ดกเติบอยู่ ยานางก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย แดงเฮ็ดหั่งใส่ ยานางใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง อันนี้สิเป็นเบี้ยไม้เนาะที่เรากะไว้ มีเบี้ย หมักมี่พี่น้อง แล้วก็ต้นมะม่วง หากบ่ได้ไปปลูกดอกมันตายไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีพื้นที่ปลูก <laughs> กะไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ย ล้มผักกาดหั้นนะ
เอ้าถึงนะ
ล้มงามมาเลยพี่น้องเอ้ย ล้มเปื่อยไปทางเดียวกันเบิดเนาะ
กินกับป่นกบ พอดีกินเนาะสัน
กินกับป่นกบป่นเขียดพี่น้องป่นปลา
ผักเปาะมันมีแต่หญ้า
บ่งามดอกผักหอมป้อนะหญ้าขึ้นเบิดเลย
หญ้าแซง ผักบัวงามเพราะมีน้ำเดียว
สองนานนี่นะ อันที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องสำบายดี